c o l o s สต u มหรือว่าน้ำนมเหลืองของแม่วัวหลังคลอดนะคะมีสารสําคัญต่างๆคล้ายคอ o s สต u มหรือน้ำนมเหลืองของคุณแม่หลังคลอดมากเลยค่ะในเมื่อคอร์สตูมนะคะดีขนาดนี้เนี่ยก็เลยมีการเฟ้นหาค่ะแล้วก็พบว่ามีคุณค่าทางสารอาหารต่างๆเนนือสูงที่สุดในจักรวาลนมเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเกเรยรักสุขภาพบายหมอจ่านะคะวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันเรื่องนมค่ะแต่ไม่ใช่นมธรรมดานะคะแต่เป็นนมที่แบบมีคุณค่าทางสารอาหารต่างเนี่ยสูงที่สุดในจักรวาลน,นมเลยค่ะไปดูกันดีกว่าค่ะ แน่นอนว่านมที่มีคุณค่าทางสารอาหารสูงนะคะก็คือต้องเป็นนมแม่แน่นอนค่ะเด็ก <PN> แรกคลอดจนถึง6เดือนเนี่ยค <PN> ่ะสามารถทานนมแม่เพียงอย่างเดียวเลยเนี่ยก็ <PN> เพียงพอแล้วค่ะและที่สําคัญเลยนะคะน้ํานมแม่ <PN> หลังคลอดเนี่ยคุณค่าทางสารอาหารนะคะสูงกว่าน้ํานมแม่ในระยะอื่นๆเลยค่ะซึ่งน้ํานมแม่หลังคลอดระยะแรกๆเนี่ยค่ะเราเรียกว่าน้ํานมเหลืองค่ะหรือที่เรียกว่าคอร์สตูมค่ะในคอร์สตูมนะคะก็จะมีสารสําคัญเนี่ยต่างๆมากมายเลยค่ะที następ, <PN> ่เข <PN> ้ามาช่วยเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรง มีพวกโกรทแฟกเตอร์ต่างๆนะคะเข้ามาช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตเข้ามาเสริมสร้างกระดูกกล้ามเนื้อให้มีความแข็งแรงค่ะและที่สําคัญเลยในคอ o s สตัมนะคะก็คือภูมิคุ้มกันชนิด G ค่ะภูมิคุ้มกันชนิด G เนี่ยเราเรียกว่าอิมมูโนกลบูบลิน G จะถ่ายทอดจากน้ํานมของแม่เนี่ยสู่ลูกนะคะเพื่อมาช่วยให้ภูมิคุ้มกันของลูกเนี่ยแข็งแรงค่ะแล้วก็ไม่ป่วยง่ายค่ะในเมื่อโคอสตัมนะคะดี D ขนาดนี้เนี่ยก็เลยมีการ เฟ้นหาค่ะแล้วก็พบว่าคอลสตรอมหรือว่าน้ำนมเหลืองของแม่วัวหลังคลอดนะคะมีสารสำคัญต่างๆคลายคอสตรอมหรือน้ำนมเหลืองของคุณแม่หลังคลอดมากเลยค่ะ <Wow. S 1> จึงกลายมาเป็นทั้งเลือกเสริมนะคะสำหรับใครก็ตามที่ต้องการเสริมความแข็งแรงให้ร่างกายหรือว่าเป็นทั้งเลือกเสริมสำหรับเด็กๆที่ต้องการมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะแล้วก็นี่เลยนะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารออสเวลล์ไลฟ์เอวูเอลคอเลสตรอลพลัสไลซีนชนิดเม็ดนะคะ เป็นคอลอสตูมหรือว่าน้ำนมเหลืองนะคะที่ได้จากแม่วัวหลังคลอดในช่วง24-48ชั่วโมงค่ะใน1เม็ดนะคะจะประกอบไปด้วยคอลอสตูมพาวเดอร์ค่ะสารสกัดคอลอสตูม150มิลลิกรัมค่ะซึ่งจะมีอิมมูโนกลบูลินจีอยู่50มิลลิกรัมค่ะมาช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตค่ะโดยอิมมูโนกลบูลิน G ีเนี่ยเข้ามาช่วยเพิ่มภูมิต้านทานในร่างกายนะคะแล้วก็เท่านั้นยังไม่พอค่ะยังมีไลซีนค่ะซึ่งไลซีนเนี่ยเป็นกรดอะมิโน,โนที่มี ความจำเป็นต่อร่างกายค่ะเข้ามาช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของเด็กนะคะช่วยให้เด็กทานอาหารได้ม,มากขึ้นค่ะเพิ่มความอยากอาหารให้เด็กค่ะช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานนะคะฮอร์โมนแล้วก็เอนไซม์ต่างๆในร่างกายด้วยค่ะและนอกจากนี้นะคะคอสตูมเนี่ยเขาก็ยังมีแคลเซียมนะคะเข้ามาเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรงได้ค่ะ ลักษณะนะคะจะเป็นเม็ดแบบคล้ายนมเม็ดเลยค่ะแต่ว่าไม่สามารถเทียบกับคอรัสตุมได้นะคะความต่างระหว่างนมทั่วไปกับคอรัสตุมเนี่ยก็คือปริมาณของอิมมูโนกลูบกลินภายในนั้นค่ะสามารถทานเสริมได้ค่ะง่ายมากเลยเด็กๆเ,เนี่ยชอบแน่นอนค่ะขนาดตัวเราเองเนี่ยยังชอบเลยค่ะเป็นเม็ดรสช็อกโกแลตค่ะเคียเค้ยวๆหรือว่าจะอมๆก็ได้นะคะหอมช็อกโกแลตค่ะอร่อยมากค่ะแถมไม่มีน้ำตาลด้วยนะคะ ผลิตแล้วก็นำเข้าจากประเทศออสเตรเลียเลยนะคะแล้วก็สกัดคอัสตูมนะคะจากฟาร์มที่มีระบบการเลี้ยงที่ได้มาตรฐานค่ะไม่มีการใช้ยาปฏิชีวนะนะคะไม่มีการใช้สารเร่งฮอร์โมนใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะมี GMP มีอย y มีเครื่องหมายฮารานนะคะเป็นสารสากัดธรรมชาติ100%เซนเลยค่ะไม่มีสารอันตรายเจือปนเลยค่ะสามารถสอบถามเพิ่มเติมนะคะได้ที่นี่เลยนะคะแล้วก็วันนี้หมอจ๋าขอลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหนะะ้าค่ะ สวัสดีค่ะรู้ใจค่ะ